สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ยุ่งจะพามาเข้าฟังก์ชันของจักรปักรุ่น B เจ็ดสิบ กันค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่หน้าจอของจักรปักรุ่น B เจ็ดสิบ กันก่อนเลยนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ใช้ปากกาสัมผัสหน้าจอจิ้มได้เลยค่ะ ที่หน้าจอของจักรปักรุ่น B เจ็ดสิบ นะคะ จะมีแฟ้มรูปแบบของลายปักสามแฟ้มค่ะ แฟ้มแรกเป็นรูปแบบของตัวอักษรนะคะ มีหลายภาษาเลยค่ะ แฟ้มที่สองเป็นรูปลายปักต่างๆ มีลายปักทั้งหมด สองร้อยแปด ลายเลยค่ะ แฟ้มที่สามรูปหัวใจ เป็นแฟ้มที่เอาไว้ใช้สำหรับเก็บลายปักที่เราชอบ สามารถนำมาเก็บไว้ในแฟ้มนี้ได้เลยนะคะ ถ้านำแฟลชไดรฟ์ที่มีไฟล์งานปักนะคะ มาเสียบที่ด้านข้าง เราสามารถกดดูรูปภาพไฟล์งานปักที่รูปแฟลชไดรฟ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นรูปภาพงานปักที่เราเซฟใส่แฟลชไดรฟ์ไว้นะคะ เราสามารถนำรูปจากแฟลชไดรฟ์ค่ะ มาเก็บไว้ในเครื่องจักรปักก็ได้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้รูปภาพจากแฟลชไดรฟ์มาเก็บไว้ในเครื่องจักรปักของเราแล้วค่ะ ถ้าหากต้องการลบรูปภาพที่เราเซฟไว้ในตัวเครื่องนะคะ ก็สามารถลบได้เลยค่ะ เท่านี้ลายปักก็จะถูกลบไปแล้วค่ะ ถ้ายุ่งกดเลือกลายปักมาหนึ่งลายนะคะ รูปที่ยุ่งเลือกค่ะ ก็จะขึ้นมาอยู่ที่หน้าจอแบบนี้นะคะ ในหน้าจอก็จะมีคำสั่งมากมายเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ต้องการลายนี้แล้ว จะปักลายอื่น ก็ให้กดกลับที่ตรงนี้นะคะ เพื่อเลือกรูปใหม่ ลายที่ยุ่งเลือกขึ้นมาจะปักนะคะ ที่หน้าจอค่ะ ก็จะบอกเวลาที่ใช้ในการปักนะคะ บอกขนาดของรูปภาพ และที่สำคัญจะบอกขนาดของสะดึงที่เราควรใช้ ซึ่งลายปักนี้จะใช้สะดึงไซส์ M นะคะ สามารถกดดูสีที่จะใช้ในการปักก่อนได้นะคะ ซึ่งลายที่ยุ่งเลือกมาลายนี้ค่ะ ใช้ทั้งหมด หก สี ถ้าต้องการจะปักลายนี้นะคะ ก็กดที่รูปเข็มได้เลยค่ะ ใส่สะดึงพร้อมปักได้เลยนะคะ ถ้าต้องการแก้ไขลายปักค่ะ กดที่รูปตัว ไอ ได้เลยนะคะ ปุ่มนี้นะคะเป็นปุ่มขยับลายซ้ายขวา ขยับลายขึ้นบนลงล่างค่ะ สามารถกดเครื่องหมายบวกลบที่หน้าจอได้เลยนะคะ หรือจะหมุนปุ่มที่อยู่ด้านข้างขวามือเราก็ได้ค่ะ ถ้าขยับลายปักเกินขอบของสะดึง ตัวกรอบจะเป็นสีแดงนะคะ ให้ขยับกลับมาให้กรอบเป็นสีขาวเหมือนเดิมค่ะ อาจจะใช้ปากกาสัมผัสหน้าจอเคลื่อนรูปภาพแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ปุ่มย่อขยายลายนะคะ สามารถย่อขยายลายได้ให้เล็กให้ใหญ่ได้เลยค่ะ จะกดเครื่องหมายบวกลบหรือหมุนปุ่มด้านข้างเหมือนเดิมเลยนะคะ จะหมุนปรับลายกี่องศาก็ได้นะคะ ทีละหนึ่งองศาหรือทีละเก้าสิบองศาแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ จะมีปุ่มที่ไว้สำหรับกลับลายซ้ายขวากับลายบนล่าง สองปุ่มนี้สามารถกลับลายได้เลยนะคะ มาทำความรู้จักกับปุ่มที่อยู่ในกรอบด้านนอกสีดำกันบ้างนะคะ ปุ่มด้านข้างหน้าจอทางซ้ายมือค่ะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปรับความตึงได้บนนะคะ ต้องการปรับความตึงได้ให้มากหรือน้อย ก็สามารถกดปุ่ม หรือหมุนปุ่มนี้ได้เลยค่ะ ปุ่มนี้เป็นปุ่มแนะนำการเปลี่ยนเข็มนะคะ ปุ่มเลือกตีนผีที่ใช้ปัก ปุ่มบอกขนาดของสะดึงที่ใช้ในการปัก ปุ่มแนะนำการร้อยด้ายใส่กระสวยนะคะ ปุ่มรูปบ้านเป็นปุ่มกลับสู่หน้าจอหลักค่ะ ปุ่มนี้เป็นปุ่มปรับการตั้งค่าของจักรนะคะ ปุ่มคู่มือการใช้งานจักร ปุ่มโหมดประหยัดพลังงาน ปุ่ม Eco ค่ะ ปุ่ม ซี แอล อาร์ เป็นปุ่มลบการตั้งค่าที่เราตั้งไว้ทั้งหมดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับฟังก์ชันค่ะ ที่หน้าจอของจักรปักรุ่น B70 นะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ใช้งานง่ายมากๆเลย ยังไงค่ะ หากมีคำถามหรือว่าอยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับจักรปักรุ่นนี้ค่ะ สามารถสอบถามกันมาทาง Facebook Bernina Thailand หรือว่า ไลน์ แอท Bernina Thailand นะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปค่ะ ทางช่องทาง YouTube Bernina Thailand นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ